วน ยกลำตัวไป หย่อนเท้าซ้ายลง ก็นั่งครึ่งตัวก่อน แล้วก็ยกมือสร้างจังหวะ มีความรู้สึกจากที่เราจะเปลี่ยนเป็นนั่งอุบาสกนั่งแบบนี้ไหวไหม นั่งแบบนี้ได้ไหม นั่งแบบนี้ได้ไหมลองลองดู เออ ตั้งเข่าขึ้น เออ ตั้งเข่าขึ้น ยกตัวขึ้น อ๋อยกไม่เป็นนะ แล้วก็ ลองลอง ว่าเวลาเราเดิน หน้ารู้สึกอย่างไรแล้วเวลาถอยหลังรู้สึกอย่างไร เวลาเรายืน สร้างจังหวะรู้สึกอย่างไร แล้วเวลาเรานั่งแบบนี้รู้สึกอย่างไรตามดูอาการของการเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะจิตของเราถ้ามันอยู่ในอิริยาบถใดบทหนึ่งนานเนี่ย ที่มันยังความอดทนยังไม่พอ ความเพียรยังไม่พอศรัทธายังไม่พอ ปัญญายังไม่พอเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนให้ ให้มัน ถ้าสมมุติว่ามันยังไม่พอเราไปใช้มากๆเนี่ยมันก็หนัก แต่เราใช้มันทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยไปอิริยาบถนั้นนิดอิริยาบถนี้หน่อย เราค่อยเพิ่มให้มากขึ้นเราเคยนั่ง เดินจงกรม ห้านาทีหรือสิบนาที จิตมันก็รับได้แค่นั้นเพราะความอดทนมันยังไม่พอศรัทธาปัญญาในการแก้ไขยังไม่พอก็ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนอนุโลมตามกำลังของอินทรีย์นะการปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะทำก็ทำไปอย่างที่เราอยากอันนี้เรียกว่าทำตามความอยาก ซึ่งมันได้ผลน้อยแล้วก็เพี้ยนกันมาเยอะแล้วนะ แต่เราจะทำตามกำลัง ซาซานูปฏิปติ สติยถาพลังยถา เราจะปฏิบัติตามกำลัง สติ ตามกำลังสติ กำลังอินทรีย์ของเราเนี่ย <coughs> ถ้าสมมุติเรานั่งอย่างนี้ มันก็จะสังเกตว่าเวลาเรานั่ง แบบยืนเข่าหรือว่ายืนเข่านะ นั่งแบบที่โยมนั่งผู้ชายเนี่ยเรียกว่านั่งคู่เข่าถ้านั่งแบบนี้นั่งยืนเข่า แต่นั่งยืนเข่านี่มันก็จะ ตัวน้ำหนักที่มันจะลงปลายเข่าเนี่ยมันก็จะโฟกัสแค่สองจุดคือเข่า ทีนี้ตัว รู้สึก ที่ตึงมันก็จะตึงไวขึ้นเพราะอะไร เพราะการหมุนเวียนถึงกฎของอนิจจังทำหน้าที่มันหมุนเวียนตลอดเวลาเนี่ย หมุนเวียนเพราะนั้นไอ้ตัว เข่าของเราซึ่งเลือดลมจะต้องผ่านตรงนั้นด้วย วนกลับขึ้นมา เรานึกถึง ไอ้สายยางเวลาเรากำลังเปิดน้ำถ้าสายยางนั้นอ่อนถ้ามีอะไรไปทับมันเนี่ยน้ำมันก็จะ ไปไม่สะดวก แต่ทับน้ำหนักเข้าน้ำสายยางในส่วนที่มันดันมาก็ยิ่งตึง เรียกความดันนะในร่างกายเราเหมือนกัน ถ้าหากมันน้ำไปไม่สะดวกเลือดเดินไม่สะดวกความดันก็ขึ้น เหมือนน้ำพอดันมากๆเข้าจนสนิทแต่น้ำที่มันดันมาแรงเกินเหตุท่อก็แตกหรือมันก็หลุดจาก ขั้วมันหลุดจากก๊อกมันหรือตรงไหนที่มันต่อมันต่อไม่แน่นก็จะหลุดที่ตรงนั้นนี่ประสบการณ์ในชีวิตจริงของเรา อันนี้เหมือนกันเวลาเรานั่ง เลือดลมผ่านมาตรงที่เข่าเนี่ยถูกน้ำหนักมันทับลงไปตรงนั้น นั้นเซลล์ของท่อเลือดท่อลมตรงนั้นมันก็ถูกกด พอถูกกดลงไปน้ำหนักมากเท่าไหร่กดก็เป็นเพราะไอ้ท่อเลือดท่อลมมันก็จะ เหมือนนึกถึงภาพมันบีบลงไปเหลือนิดเดียว ที่มันดันไม่ไหวมันก็จะมาดัน ก้นดันตะโพกดันขาเราหนัก มันตึง หนัก พอหนักขึ้นเราก็สังเกตไปเรื่อยๆจนกระทั่งร่างกายเห็นว่าเออมันหนักตัวนั้นมากเข้ามันจะลามลุกลามไปที่หลังที่ไหล่ที่เอวอะไรต่างๆเราก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนมาเป็น ยกส้นขึ้นทับรองรับตะโพก ย่อนตะโพกลงไปทับส้น ก็เราจะเห็นว่าความรู้สึกที่หนักที่ขาที่เอวที่เข่ามันก็จะหายไปเหมือนน้ำพอ ไอ้ตัวน้ำหนักยกน้ำหนักตรงนั้นปั๊บเลือดลมก็วิ่งปลูดไป ความดันตรงนั้นก็หายไปทันที นะ หายไปทันทีอันนี้ความรู้สึกนั้นก็หายไปเราจะเห็นว่า กฎของอนิจจังคือความหมุนเวียนของเลือดลมถูก ยกออกถูกยกน้ำหนักออก เลือดลมก็วิ่งตามปกติไอ้ส่วนนั้นก็เบา นะ ที่น้ำหนักย้ายไปจุดอื่นเราก็มาดูน้ำหนักย้ายไปจุดไหนตอนนี้ สังเกตไหมน้ำหนักที่อยู่หัวเข่ามากๆยิ้มตอนนี้เป็นอยู่ที่ไหน จุดน้ำหนักถึงสามจุดใช่ไหมหนึ่ง ปลายเท้าทั้งสองสองเข่าทั้งสองใช่ไหม เมื่อกี้มีจุดรับหนักแค่สองจุดคือเข่าตอนนี้มีจุดรับหนักถึงสี่จุดใช่ไหมคือเข่าทั้งสอง รอบปลายเท้าทั้งสอง ทีนี้เราก็มาดูระหว่างปลายเข่ากับปลายเท้าเนี่ย อันไหนรับรับน้ำหนักมากกว่า ปลายเท้ามากกว่าปลายเข่าใช่ไหมเพราะน้ำหนักมันลงตรงนี้ เมื่อปลายเท้ามากกว่าปลายเข่าไอ้ความน้ำหนักก็จะไปกดลงปลายเท้าเลือดลมที่ผ่านตรงนั้นเป็นไง สะดวกไหม ไม่สะดวกแต่เข่าเนี่ยน้ำหนักลงน้อย ถ้าตรงนี้มันหนักน้ำหนักสัก ห้าสิบกิโลแต่จะมาทับตรงนี้เจ็ดสิบกิโลสมมุติร้อยกิโลนะน้ำหนักร้อยกิโลตรงนี้ก็เหลือสามสิบถึงห้าสิบโลแต่ที่นี้มันเหลือ เจ็ดสิบโลที่นี่มันสองข้างก็เฉลี่ยน้ำหนักกันไป เพราะฉะนั้นการนั่งก็จะสบายกว่าการเมื่อกี้นั่งได้นานกว่าดังนั้นเวลาพระ ท่านสวดมนต์นะ ตั้งแต่ สรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณท่านจะให้นั่งแบบนี้ แต่ว่าพระท่านไม่กล้าอธิบายให้โยมฟังเพราะ โยมไม่ค่อยคุ้นท่านี้นะแต่พระเป็นธรรมเนียมเลยว่า เวลา สรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณเนี่ยเราจะนั่งคุกเข่าแบบนี้ นะแต่พอสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณเสร็จเราจะไป พูดถึงรายละเอียดปั๊บเราก็จะนั่ง แบบ พับเพียบลงมาอ่า ทีนี้ลักษณะนั่งแบบนี้ พอเราเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยเอาเปลี่ยนลงไป เป็นพับเพียบซ้ายหรือขวาพับเพียบขวาก่อนนะคนไหนถนัดทางไหนก็เพียบเพียบทางนั้นก่อน ทีนี้จุดรับน้ำหนักเป็นไงเยอะขึ้นไหม เมื่อกี้ความตึงที่ปลายเท้าหายไปตึงปลายเข่าหายไปใช่ไหม ตอนนี้จุดรับน้ำหนักมีที่ไหนบ้างเราสังเกตดูนะสร้างจังหวะไปสักพัก เราถึงจะสังเกตจุดรับน้ำหนักว่ามันมีจุดไหนบ้าง นี่เขาเรียกว่าการเรียนสมถะแบบที่เอื้อต่อวิปัสสนาให้เห็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่อย่างไรดับไปอย่างไรชัดๆก่อน เราจะรู้ ความเปลี่ยนแปลงของกายให้ชัดก่อน เราเรียนรู้ความชัดนี้เป็นจุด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 ไป จนกระทั่งจิตของเราคุ้น พอจิตของเราคุ้นแล้ว มันก็จะเรียนรู้ได้มากขึ้น เพราะนั้นเราก็มาจับอิริยาบถ ถ้าสมมุติว่าเรานั่งนั่งบางนั่งพระเพียบบางคนจะเหยียดปลายเท้าตรงบางคนเหยียดปลายเท้าออก เราสังเกตระหว่างเหยียดปลายเท้าออกข้างกับเหยียดปลายเท้าตรงเนี่ย ต่างกันไง เท้าข้างหน้าระหว่างเรานั่งเอาเท้าออกมาข้างหน้า <coughs> กับบางคนทับเท้าแบบนี้ต่างกันอย่างไร ถ้าเท้าแบบนี้ปั๊บเนี่ยหมายความว่าร่างกายเขาถูกเอียงไม่เป็นเก้าสิบองศาแล้วใช่ไหมเอียงไปนิดหนึ่งน้ำหนักก็จะหนักเราขยายปรับตัวมาตรงๆเรา ขยายเท้านี่ออกหน่อย ตั้งตัวให้ตรงลมหายใจก็จะ พุ่งตรงความเบาก็เกิดขึ้น การหายใจก็ลึกกว่าผ่อนคลายก็ได้มากกว่า ตอนนี้พอจะทราบได้ยังว่าน้ำหนักลงตรงไหนบ้าง อ่า หนึ่ง หน้าแข้ง สอง ถ้าเราพับเพียบขวา นี้น้ำหนักก็จะไปลงข้างซ้ายใช่ไหมตะโพกสองส่วนแต่มันลงที่ตะโพกไหน ตะโพกซ้ายใช่ไหมถ้าเราเพียบซ้ายน้ำหนักก็จะลงที่ ตะโพกขวาน้ำหนักก็จะไปกินอยู่ที่ตะโพกซ้ายถ้าเราพับเพียบขวา เราหาจุดที่มันชัดก่อน หนึ่งที่ตะโพกซ้ายสองที่ไหน เท้าและ สาม ปลายเท้าด้านนี้สี่เข่าด้านนี้น้ำหนักแต่ละจุดเนี่ยเท่ากันไหม ไม่เท่าแต่ว่ามันมีจุดรับน้ำหนักได้กว้างขึ้น ทางนั่งท่านี้ก็ได้นานกว่า เพราะว่าความดันมันต่ำกว่า ถ้าหากว่าเราไปนั่งท่าไหนที่จุดน้ำหนักมาก แต่มันโฟกัสจุดนั้นมากอย่างนั่งชันเขาเนี่ย ความดันก็จะขึ้นไวความตึงความเครียดความบีบคั้นก็จะเกิดไว จิตก็จะบีบคั้นจิตต่อจิตก็จะอยากจะเปลี่ยนจิตก็จะดิ้นจิตก็จะซัดสาย เวลาเราปฏิบัติต้องค่อยสังเกตไปอย่างนี้นะ ถ้าไม่สังเกตนี่เดี๋ยวพอนั่งท่าใดท่าหนึ่งก็เพลิน เพลินไปเรื่อยๆเพลินก็คิด คิดเดี๋ยวสักพักก็นิวรณ์ก็มาแล้วง่วง เบื่อเบลอเซ็ง ไม่สนุก หรือบางคนมีสติสมาธิดีหน่อยไม่ง่วงไม่เบื่อไม่เบลอแต่ เข้าไปสู่ความสงบติดสมาธิ เริ่มดิ่ง หลับดับลึกลงไป ก็เป็นสมาธิเข้าฌานไปเลยคนที่มันมีฐานสติ สัมปชัญญะสมาธิดีแล้วก็เข้าฌานไป คนไหนที่สติยังอ่อนสมาธิยังอ่อนก็ติดสนิวรณ์ เพราะนั้นสมาธิกับนิวรณ์เป็นภาวะที่ ตรงกันข้าม นะถ้าอยู่ที่ฐานของสติ สัมปชัญญะถ้าสติปัญญาเข้มแข็งเข้าสู่ ความสงบคือสมาธิไป ถ้าฐานของสติปัญญาอ่อนมันก็จะเป็นนิวรณ์ นะ อันนี้คือจุดหนึ่งที่เราต้องสังเกต โดยเฉพาะท่าไหนที่นั่งสบายเนี่ยมีจุดน้ำหนักกว้างน่าสบายความดันต่ำความดันไม่มาก ทำให้เรานั่ง ได้นาน แล้วก็เพลิน ข้อเสียมันคือหนึ่งเพลิน ไปสู่นิวรณ์ง่วง เบื่อเซ็งฟุ้งซ่านเลื่อนลอย ตาตาหนักลงมา อีก ที่บางคนสติปัญญาดีสามารถแก้ไขนิวรณ์ได้กลับไปอีกข้างหนึ่งสงบดิ่งนิ่งลึกเข้าฌานสงบ ถามว่าทั้งสองอย่างเนี่ยเราไม่ปรารถนาส่วนนิวรณ์แต่เราปรารถนาความสงบ ภาวะที่เป็นฌานใช่ไหม แต่ถ้าวิปัสสนาเนี่ย ให้ศึกษาทั้งสองสองอย่าง ศึกษาว่าเออเมื่อ สติสัมยาอ่อนนั่งไป นานๆในท่าที่สบายเพลิน แล้วถ้าก็ให้เกิด นิวรณ์ บางตัว แต่ทีนี้มันไม่เพลินแต่เข้าสู่ความสงบสมาธิ แล้วภาวะที่เป็นสมาธิเป็นยังไง จิตละเอียดขึ้นลมหายใจละเอียดขึ้น ร่างกายเบาสบาย ทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นภาวะที่ เป็น สิ่งเดียวกันแต่คนละขั้วเหมือนความสุขกับความทุกข์ สมมติว่านิวรณ์เป็นความทุกข์ความสุขความสงบเป็นความสุขแต่ยังเป็นสิ่งเดียวกัน ถ้ายังเป็นสิ่งเดียวกันอยู่ก็จะเป็นสมุทัยได้ทั้งสองตัว สุขก็เป็นสมุทัยทุกข์ก็เป็นสมุทัยเพราะมันเกิดจากตัว สุดขั้วทั้งสองข้าง ในแง่ของวิปัสสนาเราก็ปรับทั้งสองส่วน เข้าด้วยกันปรับเอาตัวนิวรณ์ออกปรับเอาตัวสงบออก ที่ลองเปลี่ยนมาเป็น พระเพียบซ้ายดู เมื่อกี้พระเพียบขวาพระเพียบซ้ายหมายความเอา เอานั่งมาด้านขวาแล้วก็ พลิกเอาทางขาซ้ายออกมาทางซ้าย ทีนี้ขึ้นอยู่กับถนัดบางคนไม่ถนัดซ้ายบางคนไม่ถนัดขวา บางคนนั่งพระเพียบขวาบ่อยก็จะถนัด บางคนนั่งพระเพียบซ้าย บางครั้งหรือไม่บ่อย ก็จะไม่ถนัดพอไปทางนี้ขาด้านนี้ก็จะปวด ใช่ไหม ขาด้านนี้ก็เพราะว่าแล้วก็ตัวเขาจะตั้งไม่ตรง แต่ถ้าคนนั่งพระเพียบซ้ายบ่อยๆก็จะ ถนัดนั่งตัวได้ตรงร่างกายก็จะปรับได้ดี อันนี้ไม่ไม่เหมือนกัน ถ้าหากว่าคนที่นั่ง พระเพียบขวาได้สบายก็จะนั่งได้นานก็จะเพลิน พอเปลี่ยนมาเป็นนั่งพระเพียบซ้ายรู้สึกไม่สบายรู้สึก ไม่ชอบ จิตก็จะ concept แรกคือ เพราะมันมีทุกขเวทนากายบังคับอยู่คือเจ็บขาด้านนี้ เราก็จะไม่ชอบแต่เราก็ดูมันไปก่อนนะดูอาการร่างกายเป็นไงทนได้แค่ไหน ร่างกายที่ไม่สมดุล ก็อาการไม่สบายก็เกิดขึ้นไม่เป็น ถ้ามันสมดุลมันจะสบายถ้าไม่สมดุลมันก็จะไม่สบายคือหมายความไม่เป็นมัชฌิมานั่นเองไม่เป็นสมดุลคือมัชฌิมาเดียวกัน พอดีแต่ถ้าหากว่ามันไม่สมดุลหมายความว่าเราพยายามปรับร่างกายให้ตรงก็จะลำบากจะเจ็บขาและเจ็บเอวเราต้อง เอนตามมันเอนตามมันก็ร่างกายก็เสียศูนย์ อันนี้ก็จะไม่สะดวกในท่านี้เราจะนั่งได้ไม่นานสมมุติถ้าเราถนัดพระเพียบขวาเราสามารถนั่งได้ห้านาที ไม่ถนัดพระเพียบซ้ายแต่เรามานั่งสักสามนาทีมันก็เรียกร้องเราละหรือสองนาทีหรือหนึ่งนาที อันนี้คือความไม่พอดีก็สังเกตนะแต่ท่าไหนที่ไม่ถนัดเราก็จะไม่กลัวแต่เราจะศึกษาจากมัน ระหว่างสบายกับไม่สบายเป็นอย่างไร เป็นข้อมูลให้ศึกษาตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น สมถะที่เอื้อต่อวิปัสสนาเพราะเป็นข้อมูลในการศึกษาเพราะศึกษาแล้วตัวสติ สัมปชัญญะไม่เป็นสมาธิละแต่ไปสู่ตัวปัญญาคือรู้ความเป็นไปของสังขาร ปัญญาคือการรอบรู้ในกองสังขาร นะรอบรู้ในรู้รู้ชัดๆทีนี้พอเรานั่งท่านี้ไม่ถนัดนานเข้าเรารู้สึกเป็นไง รู้สึกหนัก รู้สึกหนักตรงนี้แล้วก็กำหนดให้ดีว่าเออหนักตรงนี้ถ้าเปลี่ยนท่าไปเนี่ยมันจะหายไปอย่างไร ลักษณะเห็นการเกิดขึ้น ของความหนักตรงนั้นเวลาเปลี่ยนไปความหนักตรงนั้นดับไปอย่างไรเห็นการเกิดและการดับของกายก่อน ลองลองเปลี่ยนนะทีนี้เปลี่ยนมาเป็นท่า ทับส้น ก่อนที่ลงท่าทับส้นเนี่ยความหนักข้างซ้ายและข้างขวาเมื่อกี้หายไปใช่ไหม แล้วก็เหยียดปลายเท้าออก แล้วก็ทับส้นลงไป ก็สร้างจังหวะต่อ ที่กลับมาดูทับส้นเป็นไงตอนนี้น้ำหนักมาอยู่ที่ไหนบ้าง น้ำหนักก็กินกว้างกว่าเข่าใช่ไหมจะอยู่ที่ไหนบ้าง หน้า แข้งทั้งสองใช่ไหม เรือโพกเป็นไง ทับอยู่ตรงไหน ที่ส้นส้นเท้าใช่ไหม ถ้าคนไหนมีปัญหาเรื่องข้อเท้าก็จะรู้สึกไม่สนุกละ ข้อเท้าก็จะรู้ขัดหรือคนไหนที่มีขาแข็งขาอ้วนขาหนัก ก็รู้สึกว่าขาจะหน่วง แต่ก็ดีกว่า ที่เราไม่ถนัด หายใจให้ลึก แล้วก็สร้างจังหวะไปแล้วก็สังเกตไปเรื่อยๆท่านี้โดยเฉพาะโยมผู้หญิงก็จะนั่งได้นาน เพราะเวลาไปไหว้พระเนี่ยโยมผู้หญิงไม่ไม่ถนัดที่จะนั่งกระยง เหมือนพระหรือผู้ชายผู้ชายเคยนั่งกระยงในช่วง <coughs> สวดบทคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ย <coughs> พระต้องนั่งกระยง แล้วก็โยมผู้ชายก็นั่งกระยงแต่โยมผู้หญิงก็คือนั่งทับส้นไม่นั่งพับเพียบเวลาไหว้พระนั่งทับส้น เราจะนั่งได้นาน แต่ถ้าหากเวลาสวดมนต์ไหว้พระแล้วนั่งพระเพียบนี่ไม่ถูกนะ แต่นั่งทับส้นผู้หญิงนะผู้ชายก็จะนั่ง แบบคุกเข่า แต่พอไปบทธรรมดาบทขยายความก็จะพระก็จะนั่ง พับเพียบ นั่งทับส้นหรือนั่งพับเพียบลงไป อันนี้รายละเอียดมันเยอะนะแต่ว่าเราส่วนใหญ่เราก็อนุโลมตามถนัดเพื่อไม่ให้ ไปยุ่งกับเรื่องปลีกย่อยของพิธีการนั่งอะไรมากเกินไปมันยุ่งยากแต่แล้วให้ให้รับทราบไว้ว่าอันนั้นคือระเบียบของเขานะ เสร็จแล้วณจุดนี้เราสังเกตไหมว่าความหนักเริ่มชัดณจุดไหน ระหว่าง ขาแข้งทั้งสอง ส้นท่านี้โยมผู้หญิงก็จะนั่งได้นาน เพราะว่า เมื่อมันถนัดแล้วเนี่ย เลือดลมที่ถูกทับเนี่ยเขาจะสร้างความเข้มแข็งของเขาเอง นะเมื่อสร้างความเข้มแข็งเพราะฉะนั้นการทับมันก็จะไม่ลงไปแนบสนิทลึกเท่าไหร่เพราะว่าความ เข้มแข็งของเส้นเอ็นหรือเซลล์เนี่ยมันเข้มแข็งพอที่จะเมื่อทับไปแล้วมันจะไม่ แนบสนิทหรือแบน เกินไปเลือดลมเขาผ่านได้สบาย พอเราทำสิ่งไหนบ่อยๆสิ่งนั้นก็จะเริ่มหนาแน่นและแข็งอย่างฝ่ามือฝ่าเท้าเนี่ยเราใช้มันบ่อย มันก็จะหนากว่า ผิวธรรมดา เนี่ย พอนั่งไปนานๆคนที่ได้ไม่ถนัดท่านี้เราจะเริ่มหนักตรงไหน หน้าแข้งข้อเท้าใช่ไหม ข้อเท้า เราก็ทำไปเลยสังเกตไป เสร็จแล้วพอสักห้านาทีสิบนาทีถ้ามันจำท่าจะเพลินปั๊บเราก็เปลี่ยน เปลี่ยนก็มาตั้งต้นท่า นี้เสมอ ท่าชันเข่า ท่ายืนเข่า เสร็จแล้วเราเอาขาไขว้กันข้างหลัง ขาไขว้กันข้างหลัง แล้วก็หย่อนตะโพกลงไป แล้วเราปรับเป็นท่า นั่งสมาธิ ชั้นที่หนึ่ง ก็ดึงขาออกมาอย่าให้ขาทับกัน ท่านที่หนึ่งหมายความขาเป็นอิสระไม่ทับกัน แล้วก็นั่ง ตัวนี้เป็นไงจุดรับน้ำหนักเริ่มสังเกตดูว่าจุดไหนบ้าง หนึ่งตะโพกทั้งสอง สองก็คือ ขาทั้งสองแข้งทั้งสองเท้าทั้งสอง เพราะฉะนั้นจุดรับน้ำหนักก็จะกว้าง ท่อเลือดท่อลมเซลล์ของเลือดลมต่างๆก็จะไม่ถูกทับหนักเกินไปเพราะน้ำหนักถูก กระจายฐานกว้าง การหายใจก็จะโล่งและลึกเพราะว่าตัวตรง นะ ตัวตรง หน้าท่านี้ก็จะนั่งได้นานกว่าโดยเฉพาะผู้ชาย แต่ผู้หญิงไม่ค่อยถนัดในนั่งขัดสมาธิจะนั่งพระเพียบเลยนั่งทับส้นถนัดกว่าแต่ก็ต้องฝึกในแง่ของการภาคปฏิบัติให้เราไม่ได้ถือว่ามีผู้หญิงผู้ชาย ถือว่ารูปกับนามเขากำลังทำงานดูไปเลยไปเรื่อยๆ เราสร้างไป แต่ท่าไหนที่มันสบายมันจะเพราะ น้ำหนักมันถูกลงทั่ว ความดันมันก็จะ ต่ำ ความดันไม่สูงเพราะฉะนั้นจิตก็จะไม่ถูกบีบคั้น <coughs> ไม่จุจิตไม่ถูกบีบคั้น <coughs> จิตก็จะไม่เกิดความหนักหน่วง พอจิตถูกบีบคั้นหนักหน่วงปั๊บตัวอยากมันก็จะเกิดตัณหาเริ่มเกิดตรงนั้น เริ่มเกิดตรงทุกขเวทนาไปบีบส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย สัญชาตญาณคือต้องการหนีภัยอันนั้น การที่ร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่ง บีบคั้นคือภัยเริ่มเกิดตรงนั้น ภัยแปลว่าเออเรากลัวความรู้สึกแบบนี้ ภัยตรงนั้นก็จะทำให้จิตเริ่มถูกบีบต่อจิตก็จะเริ่มอยากจะเปลี่ยนความอยากแรกๆที่สุดอยากโดยสัญชาตญาณมีสี่อย่างนะที่ได้กล่าวไปวัน อยากอะไร ความอยาก หนีภัยความกลัวความอยากสืบพันธุ์ ความอยากหาที่อยู่อาศัย ความอยากหาอาหารใส่ปากใส่ท้องเป็นสัญชาตญาณมันจะทำหน้าที่ของมันสัญชาตญาณทางกายทางจิตทำหน้าที่ร่วมกัน นะ มันก็จะเกิดเป็นตัว อยากขึ้นมาโดยสัญชาตญาณก่อน แต่เมื่ออยากโดยสัญชาตญาณไม่ผิดเพราะว่ามันเป็น หน้าที่ของร่างกาย แต่ในเมื่อเราขาดสติสัมยามันจะขยายความอยากของร่างกายให้เป็นความอยากของจิตตัณหาเริ่มเกิดตรงนั้น ความอยากเริ่มเกิดตัณหาน้อยๆเริ่มเกิดตรงนั้น ความอยากจะสบายความอยากจะ ปรับตรงนั้นปรับตรงนี้ความอยากเหล่านี้ไม่ได้ถูกสังเกต มันก็เลยกลายเป็น สัญชาตญาณ แต่เมื่อความอยากเล็กๆน้อยๆถูกสังเกตปั๊บตัวรู้คือสติสัมปชัญญะเข้าไปทำหน้าที่ เข้าไปทำหน้าที่แทนอยากความสัญชาตญาณ จึงไม่ก่อให้เกิดความอยากทางจิตตัณหาจึงไม่เกิดเพราะมีสติสัมปชัญญะเข้าไปแทนที่ นะ เพราะฉะนั้นในจุดนี้ จึงอยากจะให้เราศึกษาโดยละเอียด เพราะนั่งนี้มันเพลินเกินไปแล้วก็มานั่ง หดเท้าเข้ามาอีกหน่อยหนึ่ง จุดรับน้ำหนักก็จะอยู่ที่ตะโพกทั้งสอง ข้างเท้าทั้งสองเราสังเกตไป โดยเฉพาะนั่งขัดสมาธิเนี่ย <coughs> มันเป็นชุดที่มีท่า ย่อยของมันถึงสี่สี่ท่าที่เราสาธิตมาเมื่อวาน คือท่านั่งสมาธิแยกขา และขัดสมาธิทับ เท้า อันที่สามก็ขัดสมาธิทับขาขวาทับขาซ้าย อันที่สี่ก็สมาธิขาซ้ายทับขาขวา เพราะนั้นในสมาธิทั้งชุดนี้มันสี่ท่าส่วนใหญ่เราก็ปฏิบัติแค่สามท่าหรือสองท่า ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่แค่สองท่าคือสมาธิทับเท้ากับสมาธิขาขวาทับขาซ้ายขาซ้ายหรือขาซ้ายทับขาขวา แต่ทับทั้งขวาทั้งซ้ายนี่ก็ไม่ไม่กล้าทำเพราะมันหนักแต่เว้นแต่คนที่ฝึกโยคะ ฝึก ไทเก๊กที่เส้นสายดีแล้วก็จะนั่งได้สบาย นะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการใช้ท่า นั่งให้ครบนะ ก็จะนั่งได้นาน แล้วท่าไหนที่เรารู้สึกว่ามันเพลินก็เฉลี่ยให้ท่าที่มันหนัก ท่าที่มันหนักก็ท่าน้อยหน่อยอย่างนะท่าชันเข่าเนี่ยแทนที่จะห้านาทีมันได้แค่สามนาที แต่พอท่านั่งสมาขัดสมาธิแบบนี้มันได้นานกว่าเราก็เกลี่ยไอ้ตัวนั้นจากสามนาทีมาปัดให้ตัวนี้จะแทนที่ไอ้ตัวนี้จะได้เป็นสามนาทีก็เกลี่ยจากตัวนั้นมาเป็นห้านาที เนี่ยเกลี่ยเฉลี่ยกันไปเฉลี่ยกันมามันก็จะได้ท่าละสามนาทีห้านาทีเจ็ดนาที ซึ่งอาตมาครั้งแรกอาตมาฝึกอย่างนี้ปรากฏว่าเออมันได้อารมณ์ทุกครั้งเลยชุดละชั่วโมงบ้างชุดละสองชั่วโมงบ้างเป็นชุดเป็นชุดไป ในการนั่งแต่ละครั้ง ก็ทำให้สติปัญญาเราได้สังเกตต่อเนื่องกันไป ลักษณะอย่างนี้เรียกว่าปฏิบัติทั้งสมถะและวิปัสสนาในเวลาเดียวกัน มันจะเข้าถึงตัวสภาวะความตื่นรู้เบิกบานได้ไวมาก มาทำแค่ห้าหกวันแค่นั้น มันก็ชัดเจนแล้ว ได้อารมณ์รูปนาม แต่ที่นี้คนเราส่วนใหญ่เนี่ย นักปฏิบัติส่วนใหญ่คนใหม่เนี่ยศรัทธายังไม่พอความเพียรไม่พอสติยังไม่พอสมาธิยังไม่พอปัญญายังไม่พอมีอย่างละนิดละหน่อยเพราะนั้นเราก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ความสังเกตความแยบคายคือตัวโยนิโสคือปัญญาก็ยังไม่พอที่จะสังเกต แล้วก็จะมีแต่ความอยากความปรารถนาอยากจะทำอยากจะทำอยากจะทำแล้วก็ทำด้วยตัณหาไปก่อน จนกว่าเรามีความพยายามได้รับ ยินรับฟังการชี้แจงจากสุตะมยปัญญามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็มีความแยบคายพอที่พิจารณาปรับใช้ปรับใช้ได้ถูกคนนั้นก็จะเร็วขึ้นแต่สำหรับคนที่ยังศรัทธาไม่พอปัญญาไม่พอยังทำอะไรเหมือนเหมือนเดิมอยู่ที่เคยทำ ก็จะช้า ก็จะช้าตามลำดับเพราะนั้นการปฏิบัติเข้าใจเร็วหรือช้าขึ้นอยู่ศรัทธาและปัญญาเป็นหลัก ถ้าปัญญาดีแต่ว่าศรัทธาไม่ดีก็ไม่ work หรือศรัทธาดีแต่ปัญญาไม่เข้มแข็งก็ไม่ work เหมือนกันถ้าสองตัวนี้ร่วมกันทั้งศรัทธาและปัญญาดี ก็จะ work ได้ไวนะ เพราะว่าศรัทธาและปัญญาดีมันก็จะเชื่อมตัว วิริยะสติสมาธิเข้าด้วยกันเป็นตัวปุตัวแกนในของมัน ตัวบนสุดคือตัวศรัทธาตัวล่างสุดคือตัวปัญญาตัวกลางที่ตัวเชื่อมระหว่างศรัทธาและปัญญาก็ได้คือวิริยะสติสมาธิ สามตัวนี้อีกทีหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นลำดับต่อไปนี้เราจะพิสูจน์กัน ในการเปลี่ยนท่าใครเปลี่ยนได้เท่าไหร่ สักสามสิบนาทีนะ ตอนนี้เราหันหน้าออกหันหลังหันหลังให้กัน